อง
อื้อพี่น้องฝนบ่ตกฟ้าบ่ลงหากี่เล็ก ตกใส่รถ ตาย โอ้มันแตกแล้วบ่รถ
ป๊าดอีตา ป๊าด
โอ้ยดีบ่ถือกระจกพ่อ
โอ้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 แสดงว่า
เบิ่งฟิล์ม
<laughs>
พี่เล่
พี่เรียกหานแง่อยู่
คุณพระคุ้มครองอยู่นี่
ป้าดพี่น้องจังไดมา ไม่ ฟิล์มเดี๋ยว ตกใจเบิด ไปล่ะ
พี่เรียกก็พยาฮอตหาแง่อยู่
พี่เล่ ง่าขี้เล็กอันหักใส่รถ ง่าขี้เล็กหักใส่รถ ป้าดพี่น้อง นิด ว้ายมื้อนี้เลขเล่า
แหม
มันเกิดเหตุอีกแล้วพี่น้อง บ่มีฝนบ่มีลม <laughs> ขี้เล็กหักได้ยังไงเอา พุ่นหักว้าย
พูด
ป้า
มันเป็นงานแห่งความเด้
ด เกิดแต่กระป๋อม คันมีลมสิบ่ว่าบ่มีเลย ดึงก็บ่ไปมันต้องค้อนออกนี่ ไปเบิ่งรถกันนะฟิล์ม
อ๋อ งาบักใหญ่ งาบักใหญ่
แตกบ่ บ่เป็นหยัง โอ้ย
สู้ชีวิตแต่ว่ารถคันนี้
โศกโศกรถคันนี้โศกโศกโศก ทะเบียนเก้าพี่น้องคะ เจ็ดสามเก้าหก เก้าสามหก
อือ
โอ้
ฟ้ากันถอยมาอีกหน่อยหนึ่งเนาะ
อีกนิดเดียวแตกเลยกระจก เนี่ยมีแต่เสียงป่าแต่บ่มีอัน
มันมีลมมันมีหยัง
ว้าย มองหันนี่คิดคักๆว่ากระจกแตกแต่แท้เพราะว่างาใหญ่แห้ง ก็เลยเป่า โอ้ยอีพ่ออีแม่ โอ้ยจังไดมาหัก
เอามันคือหักง่ายแถววัน
นั่นน่ะ
งาเปียกมันพอไหมนี่
พี่เล่มาเบิ่ง ง่าขี้เล็กหักใส่รถ พอตัว
<laughs> จอดถึงหมองเนาะ มุนอุ้ยปุ้ย มุนแล้ว
ตกมุนอุ่ยปุยว่าซั่นอีพ่อว่าอีพ่อตัว
ป๊าด
หักลงแบบ
จะถืองานนี่มันเนี่ย
บ่สวย
อันเนี้ยเหรอครับ
แม่มกระจก ไปยังมาล่ะ รถไปยังมาดิ ฮะ
ดึงออกได้นี่
ไม่เป็นอะไร
เอางานนี่ขี่รถเลย แต่มันลงงานหน่อยให้ทางรถน่ะ
โอ้บ่บ่ถือกระจก
ถือ
ถูกครับ แต่ว่าดึงออก
ถือทั้งคันเลยค่ะ
เออบ่แตก
บ่บ่เป็นหยังว่ะรถบ่เป็นหยัง
เออว่ะ
มันเป็นแต่สีถลอกบ่ แต่อันนี้มันอันนั้นได้ แนวขัดสีบ่เป็นหยัง
เออดีแล้ว
อันนี้คือบอกให้กำลังใจเจ้าของไว้
นี่แม่บ่มีร่มแม่หักไว้ไหนนี่
บ่เป็นหยังใส่แนวขัดสีขัดออกอยู่มันเป็นแผลลึก
งานแก่นๆอยู่ไหม
โอ้ ว่าว่ามันกระจกแตกมันบุ่มเหมือนสิแหม่ตกใจเบิด
ก็ดึงออกทำไมบัดนี้
โอ้ห้างหนู มันหนักห้างหนูตัวนี้ โอ้ห้างหนูว่ะ
หนูก็อยู่ทั้งต้นไม้
ห้างหนู เอาไปอยู่
ป๊าด
โอ้ห้างนก
ว่ามันบุ่มอยู่บ่ทั้งๆไอ้มันบุ่มบ่ไอ้เบิ่งให้แหน่
นกมันเป็นหยังกะถือว่าดีแล้ว
หลังคารถน่ะ
บ่บ่เป็นหยังเลย บ่บ่มีหยังเป็นหยังเลย
เจ็ดสามเก้าหกค่ะเลขลาว
โอ้
มื้อแลงบ่
หมูแดง
เอ๊ะมันหักไปจังไดล่ะ
มันเป็นต้นไม้เก่าซุ่มนี้บ่เคยตัดออกเทื่อเคยตัดแตอนนี้อันต้นหนึงตะกี้มันเกิดพร้อมกันนะที่มันตัดออก
ยิ้ม
อ่า หมานแท้น้อ
อ๋อ
นานนานแล้วพี่น้องเก้าหก
กำลังสิได้แง่แม่พันแม่
เนาะ
นั่งอยู่อั่นเถียงกับเอื้อยป๋อมแป๋มว่าหั้นตกใจเบิด
คันมันลงอันทางด้ามนั่นแตกแท้
ถ้าลงถืกกัน งานนี่บ่แน่
แต่มันลงทางหางนี่ดิ
ฮึมลงแล้วเนาะ
ลงเทียเดียวเลยบ่มีการแบบชะลอ
ไปคัดสีออก
ถลอกเลยอ่ะ
มัน บ่แต่ยาคัดสีรถได้อยู่มันมันเป็นแผลลึกแหมเข้าใจบ่
ไม่เข้าใจ เกิดแต่กระป๋อม
อุตส่าห์พอหูแง่อันแม่ว่าหั่นน่ะแหม
<laughs> ยังกินน้ำหูแหย่ใส่ติเดี๋ยวนี้ โอ้
พี่น้อง มาด้วยคนเอ้ยบุค่ะ
กินน้ำหูแหย่
เอา
เอามันหักแดงแดง
เก็บไปเฮาเก็บยอดแกงขี้เหล็กเลย
เปิดยังสิมีโอกาสอ่ะอืม
ตายง่ายลง
บ่มันมันสีแมงอยู่แล้วไหม
เดี๋ยวนี้
มันสีแมงอยู่แล้วไหมมันเป็นแมงอยู่แล้วไหม บ่คือ
นี่แม่นี่งานี่งาข้างในนี่ อันนั้นมันหักแตก
อ่ะมันมันลงฟังทางนี้ลงก่อนที่หักเนาะ
แตกเลยอะ
เรียบร้อยเลยเหรอ
เรียบร้อย เอาโอ้ควบกันเพื่อนผู้ใหญ่บ้านทันตัว
ได้
ได้คืนเฮี้ยนกันเถอะแล้ว
กินน้ำเย็นๆเฮือนผู้ใหญ่บ้านตัวเนาะ
อีเปิดก็ตกใจเพราะอีเปิด เป็น ล่มบ่มีพร้อมนะประเด็น
เจ็ด สาม
เก้าหก
เอาไปลาไป
เก้าสามหกหกสามเก้า
เจ็ดสามเก้าหกเหรอ
เรียนที่ผมก็กำลังดีๆฝนก็มากกัน
นี่มันก็เตือนได้มั้ง
ลุงฟิล์มไปตึกแหต่อฮะ
เตือน
ไปเอาปลาไม่กินต่อ
ฝนตกมา
เอาบ่เอาเอาบ่าว
แม่น
บรรยากาศได้เด้
ไปเฮา
เอา
ไปฮะ
ต่อไปกิจการตึกแห
โอ้ ผู้ใดสิเมียนนี่พักขี้เหล็กหักนี่
สามคนนี่คนละฟิวเลยก็แบบ
บ่ศูนย์แท้บัดนี้ นี่สิไปอันหาอันป่าตัวอยู่
ตึกแหนี่ตึกแหเพราะว่า
ฝนตกแล้วเฮายังแบบว่ามัน
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญผู้ขามาอยู่กับเหนือกับที่
ชิมชิมชิมเนาะ
จนตกใจเนาะ
ต้มปลาใส่หมูแดงนะ หมูแดงไว้เฮา
คิดคิดแต่แท้แล้วว่าแตกแท้ แต่ได้ก็แตก เฮิ่มเนาะ
ที่หมักบ้าน
อีพ่อก็ตกใจเพราะอีพ่อ โอ้
ประเภทคุยซื่อๆ
มานะจ๊ะหัวใจฉัน
แหลงน้ำละไป
ฉันหัวใจจะวาย
เฮ็ดแหขาด
บ่แปลว่าสิได้กลับยามใด
นี่แหละเฮาสิกลับนี่แหละจักหน่อยนี่
สิได้กลับยามใด
กินข้าวแรกแล้วกันกินข้าวแรกแล้วกันจังว่ากัน
อืม
ขอเลี้ยงด้วยสินอนต่ออีกขึ้นกะ
มันใช่ปัญหาดอกนะ
กดได้เมียดอกเบิ่งส่งแล้ว
ไล่สอกไล่สดกะบ้าไปปะ
ว่ากันไปตัวเนาะ
โอ้ย
มาหอดจอดถึงนี่แหละเขาจะว่ามาหอดจอดถึง
นี่ละ
เห็นมันนี่
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปกับพี่น้อง
ไปเห็นคอนเทนต์ดิไปเห็นคอนเทนต์ดิมันเลยตีกัน
มาหอดจอดถึงเขาว่าเขา สำหรับ